อานุภาพอย่างยิ่ง เป็นอานุภาพที่เป็นเหมือนแรงดึงดูดที่พยายามจะดึงดูดให้เราไปอยู่ร่วมกับมัน มันคืออะไรกันนะ องค์ศาสดาเรียกมันว่าความทุกข์ นักดนตรีผิวดำอเมริกันเรียกมันว่าบลูส์ เสียงคอร์ด อี ไนน์ เนี่ย เปรียบเสมือนสนามแม่เหล็ก ที่รบกวนจิตใจเรา เสียงคอร์ด B flat เนี่ยเป็นเหมือนขั้วตรงกันข้ามที่คอยย้ำเตือนเตือนสติเรา คอร์ด A minor หวานปนเศร้าตัวนี้แหละที่คอยดูดวิญญาณเราล่อลวงวิญญาณเรา วิญญาณหลุดลอยร่อนลง ดิ่งลงดื่มด่ำลำน้ำ อยู่เพียงลำพังทั้งสองฝากฟัง วิญญาณใฝ่ฝันต้องการฟังลึกมานานต้องการเข้าใจ ลึกลับซ่อนเร้นแอบอยู่ข้างใน หากแต่ร่างกาย ไม่อาจเคลื่อนไหวดังใจหวัง นิ่งอยู่อย่างนั้นนั่งมองลำธาร เพ่งมองลำธาร แม่น้ำลำธาร เรามีแม่น้ำสแกกรังอยู่ใกล้ๆถ้ามีโอกาส หาเบาะนิ่มๆสักใบหนึ่ง เครื่องดื่มที่คุณชอบหรือเสื่อสักผืนหนึ่งจะเป็นน้ำชากาแฟน้ำเปล่าน้ำผลไม้ ไปนั่งที่ริมแม่น้ำแล้วนั่งเงียบๆแล้วปล่อยให้ใจเรา มันโบยบินเหมือนผีเสื้อไม่ต้องไปบังคับมัน ให้มันโบยบินเหมือนผีเสื้อไปเกาะฝั่งนู้นทีนึงไปเกาะหลังคาแพนี้ถึงปล่อยมันไปอย่าไปบังคับจิตใจเรา แล้วในความเงียบงันนั้น ในความเงียบงัน พลันได้ยิน ได้รู้ได้เห็นเป็นเสียงดนตรี ลีลาประสานทำนองคล้องจองเกิดแก่เจ็บตายลวดลาย อิ่มหิวกระหายหัวเราะน้ำตา ตัดสินใจ ส่งมอบกายให้กับแม่น้ำ ทอดกายลงน้ำไหลตามลำธาร
ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้ กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล อยากบอกให้รู้ความดียังมี อยู่ วางจิตรับรู้เข้าใจด้วยเหตุผล ดื่มดับกระหายสายน้ำของทุกผู้คน หยุดความสับสนเลือกหนทางเดิน สัจธรรมจริงแท้มันคงดำรงอยู่ ปัญญาความรู้เท่าทันความเศร้า หมอง ดื่มเถิดเพื่อนพ้องสายน้ำของการแบ่งปัน รวมกันสร้างสรรค์บนฐานความจริง
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
ไม่แบ่งเป็นสองเพ่งมองดูแม่น้ำ
เกิดความเข้าใจ ร่างกายทำได้เพียงกักขัง รวมเป็นหนึ่งกับน้ำทั้งกายและใจ ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย
โดดเดี่ยวเดียวได้ กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
มันไกลมาก มันไกลมากอย่างยิ่ง เดินทางมาสามสิบปีแล้ว ยังไปไม่ถึง ต่อให้เดินทางร้อยปี พันปี เราก็ยังไปไม่ถึง ขนาดผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี เราก็ยังไปไม่ถึงเลย มีอยู่วันหนึ่ง ปกติผมก็จะเป็นคนคิดที่จะแก้ปัญหาทำปัญหามองโลกในแง่ร้ายมาตลอด ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เดินทางมา สามสิบ ปีแล้วร้อยปีแล้วพันปีแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแล้ว ก็ยังไปไม่ถึงความจริงสักทีว่าสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนั้นคืออะไร ทำอย่างไรจึงจะเป็นคนที่ทำที่สิ่งที่ถูกต้อง วันหนึ่งผมกำลังล้างรถอยู่ ผมเป็นคนชอบขับรถ ก็จะดูแลรถอย่างดี ล้างจนสะอาดเลย และผีเสื้อตัวหนึ่งมันบินมาเกาะที่ประตูรถผม ผมก็เอานิ้วสะกิดมัน มันก็เลยบินไป มันบินไปได้ประมาณสักห้าเมตร นกอีแพรดโฉบมาจิกมัน แล้วก็บินลงมาพื้น เอาปากเนี่ยฟาดผีเสื้อที่สวยงามตัวนั้น จนปีกกระจุยกระจาย แล้วก็กินมันเป็นอาหาร ผมมาถามตัวเองว่า ผมผิดหรือผมถูกเนี่ย ผมต้องการแค่ให้มันบินพ้นไปจากรถผม แต่ผมกลายเป็นฆาตกรร่วมกับไอ้นกอีแพรดตัวนั้นเหรอ หรือว่าผมเป็นคนใจบุญ ผมเลี้ยงนก ผมหาอาหารให้นก เราตอบไม่ได้จริงเลยว่าที่ถูกต้องที่สุดคืออย่างไร ดังนั้นทุกวันทุกวินาทีในชีวิต ผมและพจนาถอยากชวนพวกเราทุกคนให้หาทางค้นหาพยายามค้นหาว่าที่ถูกต้องเหมาะสมจริงๆที่สุดนั้น ควรจะเป็นอย่างไร ควรจะดีดผีเสื้อ ควรจะเลี้ยงนก หรือควรจะเอาผีเสื้อนั้นหนีไป และปล่อยให้นกหิวตาย ผมไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งถูกต้อง
เพราะรักนั้นมีพลังครับ รักนั้นมีพลัง รักสร้างสรรพชีวิต ความรักสร้างสรรพชีวิต ความรักสร้างความคิดและความหมาย รักแท้จะสร้างสรรค์ไม่ทำลาย รักจะจุดประกายขึ้นกลางดวงใจ รักสร้างทัชมาฮาล รักเปลี่ยนสถานการณ์ให้ยิ่งใหญ่ รักพาเราข้ามหุบเหว ข้ามเปลวไฟ เพราะรักนั้นท่วมท้นไปด้วยพลัง ความรักจะปกป้องป่า ความรักของพวกเราจะปกป้องป่า ความรักจะปกป้องขอบฟ้าแห่งความหวัง รักของเราจะปกป้องสายน้ำเต็มกำลัง รักจะฟังเสียงผู้คนบนแผ่นดิน และรักจะฟังเสียงพงไพรใจแผ่นดิน ขอบคุณครับ
เห็นดาวมองเดือน ดื่มดำดึกดื่น กลางดงดอยป่า แสงไฟกองฟืนเปลปืนกับข้าวปลา สายตามองตาตื่นตัวแตกต่างเมื่อยามฉันนอนป่า สายตาฉันสบตาแววตาของเจ้าป่า
เปลือกตาปิดลงแล้ว พักกายพักใจแล้ว วิญญาณสงบแล้วฉันนอนอยู่กลางป่า
ออกเดินทุกวันพบดวงตะวันทุกวันคอยอยู่ ก้าวเดินคอยดูเฝ้าดูวิถีป่า สายตามองตาตื่นตัวแตกต่างเมื่อยามฉันเดินป่า สายตาฉันสบตาแววตาของเจ้าป่า
เปลือกตาปิดลงแล้ว พักกายพักใจแล้ว วิญญาณสงบแล้วตัวเขาอยู่กลางป่า นอนอยู่กลางป่า ตัวเขานอนอยู่กลางป่า เวลานิรันดร์ตรงนั้น
ตัวเขา
ตัวฉันเต็มใจ
เต็มใจ รัวเลยเอก ขอบคุณพี่สืบนาคะเสถียรครับสวัสดีครับ พจนาถพิทักษ์ครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่ซันมากๆครับให้โอกาสและให้เกียรติ
ครับผม คิวต่อไป คุณน้องครับ
ขอบคุณพี่มาโนชนะคะพี่ซันมาโนชแล้วก็ขอบคุณเอกพจนาถนะคะขอเรียนเชิญคุณหมอนะคะมอบ ช่อรวงข้าวนะคะ เพื่อขอบคุณพี่ซันนะคะพร้อมกับ กระเป๋าผ้า นะคะ ขอเชิญเชิญพี่